แสงตรงนี้สวยสุดๆเลย ต้องได้ไลค์ใน Instagram เยอะแน่ มุมนี้ดูสวยมาก Oh my gosh ไม่มีใครอยู่แถวนี้ใช่ไหม ไปละ รถสุดเจ๋งคันนี้จะทำให้ฉันได้ไลค์เยอะแน่ๆ ฉันเหมาะกับรถคันนี้เนอะว่าไหม เจ๋งสุดๆ ใครกันเนี่ย เฮ้ยสาวสวย คืนนี้ไปดื่มกันไหม เออ นี่มันเป็นการเซลฟี่คนเดียวอะ หยาบคาย เอ่ม นี่ก็รถขับคนเดียวจะสุดสวย เออ น่าอายสุดๆเลย ว้าว ดอกไม้น่าสำหรับใครเหรอเควิน อ้อยเธอมาแล้ว นี่เควินกำลังมองฉันเหรอ โอเค ใจเย็นไว้ โอ้ย ดูสิเขายิ้มให้ฉันด้วยอะ เฮ้ยหวัดดี เขาพูดกับฉันเหรอ ไม่มีใครอยู่แถวนี้นี่ เขาพูดกับฉันแน่ๆ ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนให้ดอกไม้ฉันมาก่อนเลยอะ โอ้ยให้ตายเหอะ เขาน่ารักเป็นบ้าเลย ดูตาของเขาสิ หัวใจฉันแทบจะวายแล้วเนี่ย ว้าว โซเฟียดูเลิศเหมือนเดิมเลยวันนี้ ไงจ๊ะที่รัก เสียใจด้วยนะลาน่า แต่ดูเหมือนว่าดอกไม้นั่นน่ะจะเป็นของโซเฟียนะ ไม่ใช่เธอ พวกดาวโรงเรียนงี่เง่านั่นชอบทำให้พวกเราหน้าแตกเสมอเลย เมื่อพูดถึงการโกนขนขา มันเป็นเรื่องจริงจังมาก ตั้งแต่ครีมโกนขน ไปจนถึงมีดโกนคมๆ ทุกอย่างต้อง perfect ดูจังหวะที่ไหลลื่นนี่สิ ไม่มีอะไรนอกจากผิวนุ่มเนียน perfect ฉันทำบ่อยจนเชี่ยวแล้ว ว้าว ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการอาบแดดจริงๆ ว้าว วันนี้อากาศดีจริงๆ พูดอีกก็ถูกอีก อู้ หนุ่มน่ารักนี่ใครอ่ะ โอ้ เฮ้ย ว่าไง แค่อาบแดดน่ะ นี่ฉันลืมโกนตรงนี้เหรอเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนเป็นตะลุงขนดกเลย ฮ่าฮ่า ลาน่า ว่าไง โอ้ แม่เจ้า เอาผ้าเช็ดตัวนี่ไป เธอหนาวหรือไงนะ เฮ้ย ประหลาดคน คงจะดีถ้าขนไม่ขึ้นเลย กินข้าวเที่ยงหมดแล้วต้องทิ้งขยะก่อน เฮ้ยดูสิเฟรนช์ฟรายชิ้นสุดท้าย อืม อร่อย ลงไปอยู่ในถังขยะซะนะ บ๊ายบายเจ้าขยะ เฮ้ย มือถือฉันไปไหนเนี่ย โอ้ไม่ ฉันเผลอทิ้งมือถือลงไปด้วย มือถือ ฉันเห็นแกแล้วแหวะยี ยืดอีกนิด ไม่แหวะเอาขยะมาถมอยู่บนมือถือฉัน แย่กว่าเดิมอีก แต่ยังไงก็ต้องทำอ่ะ มือถือ แกอยู่ไหน ขยะเต็มไปหมดเลย โอเค เวลาคับขันยังไงก็ต้องทำอ่ะนะ บางทีฉันอาจจะใช้ม้านั่งนี่ช่วยได้ โอเค แล้วมุมนี้ล่ะ โอ้ยขา ลงไปในถังขยะสิ ฉันทำได้ ฉันอยู่ในถังแล้ว โอเค มือถือฉันอยู่ที่ไหนสักแห่ง ต้องหาให้เจอ ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่ ขยะมาเพิ่มอีกแล้ว <laughs> โอเค ทิ้งขยะหมดละ เฮ้ย มีคนอยู่ในนี้ไม่เห็นเหรอ โอเค หายใจเข้าลึกๆ โอ้ ฉันทำได้ เจอมือถือแล้ว ทำไมมันไม่ขึ้นมา อ้า วิ่งเร็ว มีคนอยู่ในนี้ด้วย เออ เยี่ยม มือถือใหม่ <laughs> ข้อดีของการไม่ต้องมีเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยก็คือคุณสามารถแต่งตัวตามแฟชั่นตามใจได้อย่างเต็มที่เลย แต่โชคร้ายที่พวกเขาคิดอะไรเหมือนกันมากไปหน่อยว่าไหม ถามจริง ลาน่าจะมาชุดเหมือนฉันเป๊ะเลยเหรอเนี่ย น่าอึดอัดเป็นบ้า ฉันคิดว่าสีเหลืองเนี่ยจะทำให้ฉันดูโดดเด่นกว่าใครๆแล้วใช่นะ งั้นฉันจะรีบใส่เสื้อสีแดงนี้ทับไว้ก่อนที่คนอื่นจะสังเกตเห็นว่าเราแต่งตัวเหมือนกัน ต่อไปฉันจะไม่ซื้อเสื้อผ้าจากห้างแถวนี้อีกแล้ว โอเค นี่น่าจะใช้ได้แล้วนะ โอ้ย เกือบต้องทนอึดอัดไปทั้งวันซะแล้วเรา หา ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เอาน่า อย่างน้อยเธอสองคนก็มีรสนิยมดีไม่แพ้กันละนะ
อะไรเข้าตาเนี่ย ต้องส่องกระจกแล้ว เยี่ยม ไหนดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เยี่ยม ฉันรู้แล้ว ออกไปนะขนตา ไหนๆก็มีกระจกแล้ว ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยดีกว่า ฝันก็สะอาด มีขี้มูกไหมนะ ออกมาสิ พระเจ้า ทำอะไรอยู่น่ะคุณ ทำเท่ไว้ ทำเท่ไว้
ไงเอลซ่า อู้ Good morning เออโอเค วันนี้ทุกคนเป็นไรไปเนี่ย <gasps> โอ้สิวขึ้นที่หน้าผาก ฉันควรทำไงดีอะ เออ ฉันจะปกปิดพวกมันยังไงดี มันดูแย่จริงๆเหรอ ใช่ มันดูแย่เลยล่ะ ฉันว่าฉันรู้นะว่าควรทำไงดี จะได้ผลไหมนะ เออ รู้แล้ว สวมฮูดซะก็สิ้นเรื่อง นี่ต้องได้ผลแน่ๆ หรือเปล่านะ ฉันต้องอยู่บ้านไปตลอดแน่ๆเลย เว้นแต่ว่า มีสิ่งหนึ่งที่ฉันควรลองทำตามดู อย่างแรก แบ่งผมซะก่อน นี่น่าจะหนาพอแล้วล่ะ ไม่ต้องกังวล นี่แค่ชั่วคราวเฉยๆ เมื่อหนังยางมัดแน่นดีแล้ว แยกผมด้านบนออก แล้วพลิกกลับด้าน จากนั้นตัดผมให้ดูเหมือนหน้าม้า สุดท้ายก็ใส่ที่คาดหัวเข้าไป ลืมหนังสือคณิตซะสนิทเลยแฮะ ได้แล้ว ฮะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยเนี่ย ออกมานะ เออ เฮ้ย จูลี่ ผมหน้ามานั่นดูเยี่ยมไปเลย เธอตัดเองเหรอนั่นน่ะ โทษทีนะ ฉันต้องไปเรียนแล้วน่ะ อยากให้ผมฉันเป็นแบบนั้นบ้างจัง ฉันคงดูเหมือนนางแบบแน่ๆ ยังไงก็ได้เวลาแปลงโฉมแล้ว ฉันคงตัดมันด้วยตัวเองได้นะ มันจะยากแค่ไหนกันเชียว แค่จับผมมาแบบนี้ แล้วก็ตัดตัดตัดทาดา <gasps> ฉันทำอะไรลงไป <laughs> เละหมดแล้ว โชคดีนะเนี่ยที่วันนี้เอาหมวกมา ฉันจะไปซื้อหมวกมาอีกสิบใบเลย
โอ้หวัดดีจ้า อะไรหรอ อ๋อ ขอบใจนะ แล้วฉันจะเอายังไงกับมันดี เอาล่ะ ลองใหม่ละกัน ใส่กระโปรงสั้นนี้มันลำบากจริงๆ โอ้ย เดี๋ยวใครๆก็เห็นโกโกโนฉันกันหมดแน่ แบบนี้ละกัน ถ้าผูกรองเท้าอะไรของเธอ โอเค เกือบได้แล้ว อีกนิดเดียว หวังว่าเหงื่อคงไม่ลบเมคอัพหลุดหมดนะ ถึงเธอจะแปลกๆแต่ก็น่ารักดี